Destiny กันดั้มนะครับ Special นะครับ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท Seven Sword Trans Am นะครับ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท Eclipse กันดั้ม สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ โอ้ Wing กันดั้ม Zero Endless War นะครับ High Resolution ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อ่ะ ก็เดี๋ยวเลื่อนดูกันเรื่อยๆเลยนะครับ ช้าๆ ทุกคนก็ดูในภาพเลยนะครับ ว่าแต่ละตัวราคาประมาณเท่าไหร่กันบ้าง จี สี่สิบ ที่นี่ขายประมาณ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ RG ซาคุเท่าไหร่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ อ่า ทอกิส หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า ครับ อ่า อันนี้จะเป็นสเกลหนึ่งต่อหนึ่งร้อยของ Double O นะครับ ราคาประมาณพันกว่าบาทนะครับ อ่า High Grade อันนี้เป็น High Grade นะครับของ อ่า กันดั้ม Build Driver Realize นะฮะ อ่ะ ที่เห็นไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือราคานะครับ รวมๆโดยประมาณนะครับ ของกันพลาที่ดองกี้นะครับ ก็ถือว่าก็อาจจะเป็นราคาห้างนะครับ แล้วก็ตอนนี้เท่าที่ผมเห็นเนี่ย กันพลาก็มีให้เลือกอยู่ไม่มากเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะเหลือน้อยแล้วโดนสอยไปหมดนะครับ แต่ว่าถ้าใครกำลังมองหากันพลาสนใจนะครับ มาเดินเล่นที่ดองกี้ก็แวะลองแวะชมได้ ถ้าเผื่อเจอตัวไหนที่ถูกใจเนี่ยแล้วหาที่อื่นไม่ได้ ถ้าเจอที่นี่ราคาจะแพงขึ้นสัก สองสามร้อย ก็อาจจะสอยไปเลยนะ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ดีกว่าไปเสียเวลาหาที่อื่นเนาะ